อันนี้เป็นลองทำนะครับ ลองทำดูครับ ปิดทอง ปิดทองอันนี้เป็นพระโลหะนะครับ นี่ครับ เมื่อ เมื่อ เมื่อคืนนี้ผมลองทำองค์หนึ่งแล้วนะครับ เป็นพระผง ผลงานก็ออกมา สวยงามในระดับที่ถูกใจเลยครับ เพราะเป็นครั้งแรกนะครับ อันนี้คือผมใช้อันนี้นะครับ อะไรเนี่ย ลักปิดทองพระอย่างดีนะครับ ผมซื้อมาจากเพจนั่นแหละครับ รวมส่ง แปดสิบ แปด แปดสิบห้า แปดสิบหก บาทนะครับ ผมก็เอามาทาตามที่ผมศึกษาจาก YouTube นั่นแหละครับ เอามาทา ทาทิ้งไว้ <coughs> ประมาณสักหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่า แล้วก็ใช้แผ่นทอง ทองคำแท้ ทองคำเปลวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาลอง มาลองติดดูครับ นี่ครับ มาเป็นเดี๋ยว เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ว่าผลงานเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกครับ ก็ลองลองดูก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ สวยงามเลยครับ องค์ องค์ที่เป็นรูปหล่อนี้ผมใช้ทองไปทั้งหมดเจ็ดแผ่นนะครับ ก็เป็นทองคำเปลวตาช้างแผ่นขนาดนี้แหละครับ นี่นะครับ นี่ก็เนื่องจากว่าองค์พระท่านเป็นพระเก่านะครับ เป็นพระโลหะ เป็นพระเก่าอายุก็เป็นพระกุนั่นแหละครับ อายุก็สองสาม สองร้อยกว่าปีแล้วนั่นแหละครับ ก็มีคราบมีอะไรบ้างเป็นธรรมดาครับ แล้วผมก็ไม่ได้ขัดออกมากสักเท่าไหร่นะครับ ผิวท่านก็เลยอาจจะมีขรุขระขรุขระไม่เรียบมากเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนองค์นี้เป็นพระใหม่ครับ เป็นพระผงพระใหม่ ผมลองทำดูแล้วพระผงค่อนข้างจะทำง่ายกว่าเยอะเลยครับ พระผงไม่ค่อยเปลืองทองเท่าไหร่ครับ พระผงนี้ใช้ไปสองแผ่นเองครับ อาจจะเพราะว่าองค์เล็กด้วยนั่นแหละครับ เดี๋ยวต้องฝึกฝนกันต่อไปครับ อันนี้คือตั้งใจจะพระพระรูปหล่อเนี่ยครับ ตั้งใจจะไปถวายพระอาจารย์บรรจุ ไม่ใช่บรรจุครับ ไปประดับบนยอดเจดีย์ไปติดฉัตรนั่นแหละครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเอาไปเลี่ยมพลาสติกอีก อีกทีหนึ่งนะครับ นี่เพื่อความสวยงามเดี๋ยวผมจะแปะรูปเก่าองค์ท่านไว้ให้ดูท้ายคลิปนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ท่านเป็นอย่างไรนะครับ ครับ สวัสดีครับ